M manga Channel ภูมิใจเสนอ ตระกูลชนชั้นสูง ตอนที่หก อืมถ้าทักษะเต๋าส่วนจริงมาผสานกับสายฟ้า มันจะทรงพลังขนาดไหนกันนะ ว่าแต่สายฟ้าสีม่วงนั่นมันคืออะไรกันแน่ เฮ้ย ช่างเถอะ อย่างน้อยมันก็ช่วยให้ข้าแข็งแกร่งขึ้นได้แล้วนะ อย่างไรก็ตาม ข้าต้องรีบทะลวงเขตแดนขั้นที่สี่และขั้นที่ห้าให้เร็วที่สุด ถ้าข้าสามารถทะลวงถึงเขตแดนขั้นที่ห้าได้แล้วก็ ความเป็นอยู่ของข้าก็จะต้องดีขึ้นแน่ๆ และถ้าข้าสามารถไปถึงเขตแดนขั้นที่ห้า ข้าก็จะสามารถดูดซับทักษะเต๋าส่วนจริง เพื่อยกระดับพลังได้ เฮ้ยแต่อย่างไรก็ตาม การที่จะทะลวงเขตแดนขั้นที่ห้า ข้าจำเป็นต้องมีร่างกายที่แข็งแกร่งมากกว่านี้ เฮ้ย เสี่ยวเฟิง เจ้าสบายดีไหม ศิษย์พี่เจียงหยวน โอ้ ดูเหมือนว่าเจ้าจะยังจำข้าได้อยู่นะ จากความทรงจำ เขามีนามว่าเจียงหยวน เป็นคนรับใช้เหมือนกับข้า เขาเข้ามาเป็นคนรับใช้ของตระกูลเสี่ยว พร้อมกับเสี่ยวเฟิง ซึ่งพ่อแม่ของเขาหายตัวไป โดยที่เขาก็ตามหามาโดยตลอด และดูเหมือนว่าเขาจะติดอยู่ที่ชั้นสูงสุดของเขตแดนชั้นที่สี่ เพราะเขาไม่มีทรัพยากร เลยทำให้การบ่มเพาะของเขาไม่ไปไหน พอดีวันนี้หัวหน้าพ่อบ้านสั่งให้ข้าออกไปซื้อของ แต่พอข้าออกมา ข้าก็รู้ว่ามีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นกับเจ้า ดังนั้นข้าก็เลยรีบมาที่นี่ เจียงหยวน เขาเป็นคนเดียวที่ข้าสนิท และคอยดูแลข้าในตระกูลแห่งนี้มาโดยตลอด ไม่ต้องเป็นห่วงข้าหรอกน่า เห็นไหม ตอนนี้ข้าก็สบายดี นี่เจ้าเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนเยอะเลยนะ ข้าไม่อยากจะเชื่อสายตาของตัวเองตอนนี้เลย ฮ่าฮ่า เวลาเปลี่ยนข้าก็ต้องเปลี่ยนไปน่ะ เห็นแบบนี้ข้าก็หายห่วงที่เจ้าเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดีขึ้น ถึงแม้ตอนนี้เจ้าจะตกอยู่ในอันตราย แต่ตราบใดที่เจ้าหลบหน้าเจ้าหลี่หยวนได้ เจ้าก็จะปลอดภัย แต่ดูแล้วหลังจากที่เกิดเรื่องนี้ ก็คงไม่มีใครกล้ามาหาเรื่องเจ้าง่ายๆแล้วล่ะ ไม่ต้องห่วงข้า ข้ามีวิธีของข้าอยู่ แล้วเรื่องการบ่มเพาะของเจ้าล่ะ เฮ้ย อย่าพูดถึงเรื่องนั้นเลย คนยากจนอย่างข้าคงไม่มีทางทะลวงขั้นต่อไปได้หรอก และการหาทรัพยากรด้วยตนเองนั้นมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว แต่หากเจ้ามีโอกาสบ่มเพาะ ก็จงอย่าท้อ และจงหมั่นฝึกฝนอยู่ตลอดเวลานะ เข้าใจไหม ข้ารู้ ขอบใจมาก การที่ไม่มีทรัพยากรนั้นเป็นปัญหาใหญ่ของผู้ที่ยากจน เช่นข้าและเขา ข้าจะต้องหาวิธีช่วยให้เจียงหยวนทะลวงสู่ขั้นที่ห้าเพื่อตอบแทนบุญคุณเขาที่เขาคอยดูแลข้ามาโดยตลอด เพราะตราบใดที่เขาทะลวงสู่ขั้นที่ห้าความเป็นอยู่ของเขาในตระกูลเสี่ยวก็จะดีขึ้น แต่ตอนนี้ช่างเป็นเวลาที่น่าจะอู้งานจริงๆ ในฐานะคนรับใช้ทุกคนล้วนมีเวลาที่ตนเองนั้นขี้เกียจ เสี่ยวยี่หลิน ข้าช่างโชคไม่ดีจริงๆ นางดันมาเห็นตอนที่ข้ากำลังอู้งานซะได้ แม่แม่นางสอง ดูเหมือนว่าเจ้าจะเข้าใจข้าผิด ข้าไม่ได้อู้งานเลยแม้แต่สักนิดเลยนะ แม่นางอย่าเพิ่งกล่าวโทษข้าเลย ฮ่าฮ่า ข้า ข้าไม่เคยอู้งานเลยนะ เชื่อข้าเถอะ สีหน้าแบบนั้นนางคงรู้แล้วสินะ ดูจากสีหน้าของนาง ข้าคงโดนลงโทษชุดใหญ่เป็นแน่ แม่นางสอง ใครทำเจ้าโกรธ ถ้าไม่ใช่เพราะคนรับใช้ของนาง ข้าคงจัดการนางไปแล้ว ข้าจะไม่ปล่อยนางแน่ นางกล้ามาหักหน้าข้าคนนี้ เออเออเออนนางไปโกรธใครที่ไหนมาอีกล่ะเนี่ย ในเมืองแห่งนี้มีตระกูลเสี่ยวและตระกูลหลิง ที่ไม่ค่อยถูกกันสักเท่าไหร่ และแม่นางสองจากตระกูลเสี่ยว ยังไม่ถูกกับแม่นางหลิงฮัวจากตระกูลหลิงอีกต่างหาก เลยทำให้ทั้งสองตระกูลนี้ยิ่งไม่ค่อยถูกกันไปใหญ่ น่าแปลกจริงแฮะ มีสตรีที่ทำให้แม่นางสองโกรธได้ขนาดนี้ด้วยเหรอ ช่างน่าสนใจจริงๆ แม่นาง เจ้าไปมีเรื่องอะไรกับแม่นางหลิงฮัวนั่นหรือ ก็เรื่องที่นางดูถูกข้าและบรรพบุรุษของตระกูล หนำซ้ำยังทำให้ข้าอับอายต่อหน้าผู้คน ถ้าไม่ใช่เพราะคนรับใช้ของนางแล้วก็ แล้วทำไมข้าต้องบอกคนรับใช้ที่ไม่รู้เรื่องอะไรกับเขาด้วยล่ะ ข้าจะไปหาลูกพี่ลูกน้องข้าตอนนี้ เพื่อที่จะให้เขาไปที่นั่นกับข้า แม่นางสอง ข้าขอไปกับเจ้าด้วยได้หรือไม่ กับเจ้า